I will be an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just
อ่าสวัสดีครับผม Midori เกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ทำมาทำอะไรมากครับ ผมก็แค่มาสอนครับ หลักการเจอปราสาทเนเธอร์ครับ ปกติพวกเราเข้ามาปุ๊บมันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ใช่ไหมครับ และผมมีหลักสูตรดีๆที่จะมาหาปราสาทเนเธอร์กันนะครับ ก็คือปราสาทเนเธอร์นะครับ สังเกตได้ง่ายเลยครับ ปราสาทเนเธอร์จะอยู่ในตรงที่ที่มีบ่อลาวานะครับ เยอะๆนี่ครับ โอ้ยแหลกต้องขออภัยด้วยนะครับแหลกอันนี้ผมได้เล่นมาก่อนแล้วนะครับ ไม่แหลกนี่ครับปราสาทเนเธอร์ครับ หลักการเจอครับง่ายๆเลยครับปราสาทเนเธอร์ ถ้าใครอยากเจอก็ให้ตามหาบ่อลาวาขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับอย่างข้างใต้นี้จะเป็นบ่อลาวาขนาดใหญ่ เราก็จะตามหาปราสาทเนเธอร์ได้ง่ายมากครับ นี่ครับจะเป็นบ่อพวกนี้ครับ เราก็มองหาปราสาทเนเธอร์เจอเลยนะครับ ผมก็ใช้แบบเดียวกันนั่นแหละครับ ผมก็ไปยืนอยู่ประมาณจุดนั้นนะครับ จุดนั้น แล้วผมก็มองหา แล้วมันก็เจอนะครับ แล้วผมลองทำในเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วนะครับ เออไม่ใช่สิ โลกอื่นนะครับ หรืออันที่ผมได้สร้างไว้อันอื่นนะครับ ผมก็ลองทำดูครับ แล้วผมก็ได้เจอเหมือนกันครับ เป๊ะเลยครับ และปราสาทเนเธอร์นะครับ จะมีกล่องหรือของอะไรที่ไม่รู้เหมือนกันสิครับ ใครเอาไว้ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ โอ้ยแหลกนี่ครับ หน้าตาของปราสาทเนเธอร์จะเป็นแบบนี้ครับ และสิ่งสำคัญที่จะเจอเนเธอร์ได้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมได้ขุดออกไปแล้วนะครับ จะเป็น Nether Wart ครับ Nether Wart กับ Soul Sand ครับ และ monster ที่จะอยู่ในเนเธอร์นี้ครับ ก็คือจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ชนิดนะครับ ก็คือชนิดแรกครับ Blaze ครับ ไอตัวเหลืองๆที่ปล่อยไฟเร็วๆนะครับ รัวๆ ตัวต่อไปก็จะเป็น Wither นะครับ Wither ตัวดำๆถือดาบนะครับ ก็ ถ้าตีเราแล้วเราจะติดพิษนะครับ เป็นใจดำนะครับ นี่ครับ ก็คือนี่แหละครับปราสาทเนเธอร์ครับ เจอใหญ่มากนะครับ ผมเคยตายในโอ้ยตกอีกแล้วเออ นี่ครับ ผมก็ได้มาตะลุยแล้วนะครับ มันจะเจอกล่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับกล่อง จะมีอยู่สักประมาณยี่สิบกว่ากล่องนะครับ ก็มีฮะ เอา เอาไปหมดแล้วเหรอเนี่ย ก็น่าจะใช่นะครับ ที่จริงจะมีพวกเนเธอร์วาร์ดมี แร่ เพชรนะครับ แล้ว ก็
Hey, thanks for watching this music video, and I really hope you enjoy it.
พวก กรปรุงยาต่างๆนะครับ
If you liked what you saw, click the subscribe button for more awesomeness from the channel. Also, please go subscribe to Chloe, aka Comic Lover Girl, who sang in this song, Chris, aka Christopher Brown nineteen eighty-eight, for providing his rapping skills, and Zombie Wars S M T for providing the gameplay footage for the video.
ดูเหมือน เขาจะบอกให้เราตามไปนะ ครับ
Also, if you're feeling generous, why not buy the trilogy on iTunes?
อ่า นี่ไงครับ ก็คือ
All the songs by your request are made available strictly on iTunes for everyone.
สิ่งที่ เราจะเอาไปปรุง ยาครับก็คือเน
Thanks again, you awesome people.
เธอร์ วาร์ดครับ
See you all in the next video. Peace out!
อ๋อ นี่ครับ กล่องครับ นี่ไงครับ เจอแล้ว โอ้แหลก นี่ครับ ก็จะเจอของประมาณพวกนี้ครับ แต่อันนี้มันถือยังถือว่าน้อยอยู่ เก็บทองไปดิ นะครับ ก็ตอนนั้นผมลงมาครับ ผมเจอไดมอนด์นะครับ เดี๋ยวลองไปต่ออีกดิ จะมีอีกไหม น่าจะมีอีกสักนะ อ่า นี่ครับ เจออีกกล่องแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับคือของที่เราจะได้นะครับ ก็คือ อ้าว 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 เออ ตกใจหมดเลย นะครับ ก็นี่นะครับ ข้อ จะมาแนะนำเกี่ยวกับ ปราสาทเนเธอร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ